เจอหน่อยปากดีชอบโอ้ยเอารูปโปรไฟล์ขึ้นก่อนเถอะไอ้นอตติ้งกูจะกดให้ยับ โอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยโดนแล้วกูอ้าวนี่กูอยากจะร้องไห้กูอยากจะร้องไห้จริงๆกดกูโคตรยับเลยผมแม่งแบบโอ้ผมแม่งบอกได้ติดต่อได้เลยผมอายมากผมไม่ออกป้อมไม่ได้เลยผมแบบอยากร้องไห้อ่ะไอ้เชี่ยกูอายป่ะโอ้ย กูแจกกว่าแล้วไงมึงก็ดู damage กูดิ damage กู 34% น่ะฮัลโหล มึงเห็น damage กูป่ะ34% น่ะกูแจกกว่ากูทำ damage ได้อ่ะเจอหน่อยปากดีชอบโอ้ยเอารูปโปรไฟล์ขึ้นก่อนเถอะไอ้นอตติ้งเอารูปโปรไฟล์ตัวเองขึ้นก่อนเลยไอ้เหี้ยรูปจะมาด่ากูรูปโปรไฟล์ยังไม่กล้ามาใส่เลยจะด่ากูตั้งทีก็เอารูปโปรไฟล์มาเอาตัวตนจริงมาหน่อยเอาเจอป่ะก็มาดิครับก็เจอป่ะก็มาดินอตติ้งเจอยังไงอะกูจำเป็นต้องหนึ่งกับมึงปะเนี่ยมึงมีค่ากู1-1หรอไอ้เหี้ย no name อะไปสร้างชื่อมาก่อนนะเสี่ยวกลัวกูไม่ได้กลัวมึงหรอกกูไม่ให้ค่ามึงเก่งจริงๆดีแต่ปากครับไอ้เหี้ยดูดิไอ้เสี่ยวเฟี้ยวฝั่งพม่าโอ้โหแค่สมองมึงก็เหยียดเชื้อชาติแล้วว่ามึงนี่มันต่ำตมจริงๆสมองเหยียดเชื้อชาติเฉย โอ้ โหไม่มีการอบรมสั่งสอนเดี๋ยวนี้มันยุคสมัยไหนแล้วแต่แม่งมึงก็ไม่ได้พัฒนาจริงๆสมองมึงอะพัฒนาบ้างเปล่าพัฒนาบ้างไหมครับสมองอะจะเหยียดใครอะพัฒนาเปล่าไปเอาหน้าตัวเองขึ้นก่อนไปเอาหน้าตัวเองขึ้นก่อนดิ หรือว่ารับหน้าตาตัวเองไม่ได้ครับรับได้ปะหน้าตามึงอ่ะมึงแบบมึงอายหรอไม่กล้าเอาขึ้นอ่ะอายหรอหน้าตาครับอายเปล่าหน้าตาที่พ่อแม่สร้างมาให้มึงอายไหมถามจริงนี่หรอสตรีมเมอร์รับไม่ได้ไปมึงอ่ะโดนแบนไปคนแรกนะอวดเก่ง ตะกะสตรีมเมอร์อะไรไอ้สัตว์สตรีมเมอร์แล้วทำไมบอกสตรีมเมอร์กูต้องให้มันด่าฟรีมั้งฮะไอ้เหี้ยอยู่ดีมาด่ากูแล้วจะให้กู1-1มีค่าอะไรมึงมีค่าอะไรไป stream ให้คนดูเยอะๆนะแล้วกูอยากจะ1-1กับมึงชี้ทำเป็นแบบไอ้เหี้ยเฟี้ยวคิดว่าเฟี้ยวมากมั้งด่ามึงเนี่ยมึงรู้ไหมกูด่ามึงกูได้อะไรกูได้คนดูเพิ่มมา500กูจะกดให้ยับ กูจะกดให้ยับปากนี้ทำไมครับปากนี้ทำไมอ่ะมีปัญญาเปล่าฮะหรือว่ากระจอกขนาดไม่มีปัญญาเอาหน้าตัวเองขึ้นหรือว่าอายเหรอเอากระโปรงไหมกระโปรงอะเอาไหม เอากระโปรงใส่ไหมเอากระโปรงใส่หรือว่าปิ๊บครอบหัวเอากระโปรงใส่ไหมฮะ โอเค ไปรอข้างล่างก่อนนะอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไร อะไร ไปไหนเนี่ย ไปโรงเรียนเหรอ ครับใส่ชุดธรรมดาไม่ใส่เสื้อกันหนาวเหรอใส่เสื้อกันหนาวก่อนไหมโอเคเดี๋ยวพี่ลงไปโอเคไปรอข้างล่างนะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย อยากจะ1-1กับกูเหรอฮะ เนี่ยดาวมึงเท่ากูแล้วยังไม่ต้องแสดงอุ้ย เหี้ยเหม็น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 คนอับอายหน้าตาตัวเองไม่กล้าขึ้นโปรไฟล์แต่จะมาด่ากูวายปัญญา donate อยากหนึ่งกับกูปัญญา donate ไม่มีวาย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 อับอายว่ะอับอายอับอายจังเลยวายวายเก่งจังเลยวายวายวายต้องการความสนใจเหรอหิวแสงเหรอครับ donate เอาตังค์ให้มึงเหรอก็ไม่จำเป็นไม่จำเป็นกูไม่อยากได้ตังค์มึงอ่ะกูได้ทุกวันกู stream เนี่ยกูได้อ่ะกู stream ในเฟซกูก็ได้ในตอตอกูก็ได้กูไม่เห็นต้องร้องขอเลยแต่มึงอ่ะวาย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 อ้าวหน้าตาตัวเองไม่กล้าขึ้นเลยมึงอายปะมึง มาคุยกัน มาคุยกันไหมมาคุยกันไหมมาคุยมาเดี๋ยวกูสร้างห้องคุยในนี้มาไหนขอถามหน่อยอ่ะอย่าเพิ่งเข้ามานะไอ้นอตติ้งเข้ามาดิอ่ะทุกคนไม่ต้องเข้ามานะมาเข้ามาครับไอ้นอตติ้งเข้ามาขอสัมภาษณ์หน่อยแล้วมาให้กูสัมภาษณ์หน่อยแล้วมาครับมาเข้ามาเข้ามาคนเก่งขอสัมภาษณ์หน่อยมาเนี่ยอะไรเนี่ย83247 3247นะขอสัมภาษณ์หน่อยแล้วคนเก่งมาครับขอสัมภาษณ์หน่อยไหนเดี๋ยวรอฟังมันรอเข้ามาก่อนเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อย อันนี้เหรอ ใช่คนนี้ป่ะ ไหนขอสัมภาษณ์น็อตติ้งหน่อยเร็วเร็ว ไม่ไหนครับ เร็ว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 เดี๋ยวผมจะไปส่งน้องละไหนขอสัมภาษณ์หน่อย
2,000 years later.
เฮ้ยอย่าบอกนะดาวไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวขอดูดาวหน่อยเอ้าเข้ามา ไหนขอดูเชิง51ดาวก่อนที่จะมีถึงไหมปัญญาถึง51ดาวไหม ไหนเร็วเร็วเร็วผมจะรอถึงอีก8 นาทีถ้าไม่เข้ามาก็เอากระโปรงไปใส่นะ มา เร็ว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 อย่าเร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามารออยู่เข้าได้ไหมนะไม่รู้จะเข้าได้หรือเปล่านะ เข้าได้ไหมนะครับเร็ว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  ช้าจังจังช้าจริงๆจะไปส่งน้องโรงเรียนแล้วเนี่ยเข้าได้ไหมนะ คนเก่งของพี่ คนดีของผมอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยเข้ามาเข้ามาเร็ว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 กูรออยู่กูจะรีบไปส่งน้องเนี่ยชีวิตกูไม่ได้มีแค่แบบ มา stream เกมด่านะเข้ามาแล้วยังเข้ามาแล้วยังเฮ้ยอะไรมึงอะอะไรมึงเข้ามาหรือยัง เข้ามาหรือยังไอคนเก่งเข้ามาหรือยังเข้ามาดิ นี่หรอนี่ใช่หรอ nothing หรอเอาไม่ใช่ มาดิเข้ามาไม่เกี่ยวที่ดาว <laughs> ไอ้เหี้ยดาวไม่ถึง51ดาว ดาวไม่ถึง51ดาว เอามา ตัวมึงชื่ออะไรเดี๋ยวกูจะ1-1อ่ะตัวมึงชื่ออะไรมาครับมา เดี๋ยวจะยศยอม1-1ให้ก็ได้อ่ะมา เดี๋ยวก่อนไปส่งน้องอ่ะตัวมึงชื่ออะไรพิมพ์ชื่อมาดิจะได้แบบทุกคนไม่ต้องเข้ามานะจะเล่นตัวอะไรดีกว่ามา อ่ะกูจะให้มึงอ่ะ ตัวชื่ออะไรไหนพิมพ์ชื่อมา ขอดูหน่อยดิโจฮันเดียวอ่ะเข้ามาเข้ามาเร็วๆเข้ามาคนเก่งตัวอะไรตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ว้ายแลคอร์ดไอสัตว์แลคอร์ด ว้าวไม่เคยก็สูพีเลยว้าวแลคอร์ด ว้าวฟอร์เรน ออกจี้เขียวหมดคืออะไรฟอร์เรนออกจี้เขียวคืออะไรฟอร์เรนออกจี้เขียวคืออะไรครับว้าวไม่เคยขึ้นแลคอร์ดว้ายไอ้เหี้ยแลคอร์ดยังไม่ใช่ไม่เคยขึ้นแลสูด้วยคืออะไรฟอร์เรนออกจี้เขียวคืออะไรสร้อยเขียวป่ะฟอร์เรนเกี่ยวอะไรกับสร้อยเขียว เฉยๆอะไรคือเฉยๆ ออกของได้หมดจบนะ ไอ้เหี้ยกระจอกฟอร์เรนออกจี้เขียวใครมาเล่นกับมึงไอ้เหี้ยจะวัดเชิงมา 1 2 3โอเคสวัสดีครับวันนี้ก็มีคนมาด่าผมใน TikTok นะครับมาท้าผม1-1กากอ่อนกระโปกกะโหลกกะลานะครับวันนี้ก็มีคนมาท้าผมเล่น Florentino นะครับผมแล้วก็เขาบอกว่าผมอ่อนผมกากมากๆแบบอยากลอง1-1กับพี่จังเลยดูซิจะเก่งเหมือนปากหรือเปล่าโอเคไปดูกันนะคะ Florentino นะครับผมไป ไหนขอดูหน่อยสิ ขอดูฟอร์เรนนะครับดูนะครับทุกคนนี่คือคนที่มาด่าผมแล้วก็มาท้าผม1-1นะครับผมเรามาดูกันว่า Florentino ผมจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับออกของได้ทุกชิ้น แล้วเขาบอกว่าเขาจะกดผมให้ยับ นะครับผมออก amulet ไม่ต้องออกของ ดูนะครับทุกคน
อย่าทำให้เสียบรรยากาศ
เขาบอกเขาจะกดผมยับเลยนะครับ
ขอให้โชคเข้าข้าง
อุ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยโดนแล้วกู
คิดยกจ้วงแทง
เรามีฟิกอยู่นะ อุ้ย มาแล้วครับ เสียฟิกไปแล้วว่ะ มาแล้วครับ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เลือด1 นาที โอเค ขอกลับบ้านแป๊บ ดูนะครับผมเกมนี้ก็ตัวแรกก็เสียวๆกันไม่ต้องเสียวนะครับทุกคนให้ผมเสียวคนเดียวพอ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน มาดวลกับข้า
นะครับ
1 9คิดยกจ้วงแทง
อุ้ยจะกดกูให้ยับเลยดูคนจะกดผมให้ยับเลยครับ อยู่ไหนมึงอยู่ไหนเอามาดิ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
เฮ้ย จะกดผมให้ยับอย่างนั้นเลย เสียดายแม่งป้อมแตกเร็วไปว่ะ จี้เขียว ไม่เกี่ยวครับจี้เขียวอะไรอย่าเออ
ครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
1-1อย่าเออ อะไรครับมาจี้คงจี้เขียวอะไรครับ อามูเลตอ่ะเขาคนติ่มเขาออกกันออก damage วัดกันไปเลยครับอย่าติ่ม โอ้ยกลัวเหรอ
ว้าว
ให้ค่าแค่นี้ก็เกินพอแล้วอุ๊ย สายติ่มเขาเล่นกันอามูลงอามูเลตอ่ะ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิ
เสียเวลาเท่าไหร่วะ2,600 2,400
2 1
โอ้ยเชี่ยสวยละ สวยจริง
3ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
ว้าวเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจริงๆ เดี๋ยวยังไม่จบนะครับเราจะเอาอีกก็นะให้ก่อน3ตัวป่ะได้ครับ3ตัวก็ได้ครับพี่เก่งจริงๆการเม้นน่ะเก่งจริงๆเลย ของนำละเอ็กเฮ้ย ไอ้เหี้ยบอกของนำละเอ็ก เกิดมาของเท่ากันไม่ใช่หรอครับทุกคน เกิดมามันของเท่ากันไม่ใช่หรอครับทุกคน เกิดมามันของเท่ากันไม่ใช่หรอ ผมงงนะ ทำไมของนำละเอ็กอะเกิดมามันของเท่ากัน
9ชิดยกจ้วงแทง
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
เก่งจริงๆพี่โคตรเก่งเลยว่ะเฮีย พี่เก่งเหมือนที่พิมพ์ด่าผมในคอมเมนต์เลยอ่ะ
บางครั้งการใช้เวลา
โอ้เก่งมากครับสุดยอดเลย จี้เขียวเนี่ยมาอุ้ยไม่ต้องครับแฟร์ไม่แฟร์ไม่เกี่ยวกันแค่อ้างครับเสียเวลา นะครับจี้คงจี้เขียวอะไรครับเกิดมาของเท่ากัน โอ้เก่งไหมทุกคนว่าเก่งไหมผมไม่เห็นเว้นนะทุกคนว่าเก่งปะ โคตรเก่งเลยอ่ะ ของนำละแอกอีกแล้วว่ะทุกคนดูดิเขาบอกของนำละแอกว่ะทุกคน ขาป้อมไปซะ ของนำละเอ็กว่ะทุกคนว่าไงวะ ทุกคนว่าไงครับของนำละเอ็กอะ ดูของ item เอ็กหรอ เกิดมาของเท่ากันนะครับ พี่ เป็นไรเอ่ยเกิดมาของเท่ากันเขาบอกว่าไงนะจะกดผมให้ยับเลยผมจะกดให้ยับเลยอย่างนี้หรอ อันนี้กดผมให้ยับปะอันนี้กดผมให้ยับเลยใช่ไหม อันนี้ผมยับเลยปะใช่ปะ อันนี้ผมยับเลยอะไรจี้เขียวดูดิดูดิโอ้ยผมต้องไปส่งน้องแล้วว่ะ อะไรนะน่าอะไรของเขานั่นน่าทุกคน
วุ่นวายสิ
นั่นคืออะไร เขาจะกดผมให้ยับอ่ะดูดิเนี่ยผมให้โอกาสเขาเนี่ยคือไม่เสียดายมันแพทนี้มันป้อมแตกแล้วมันจบไงไม่งั้น
ว้าว
ดูดิกดผมให้ยับอ่ะเขาเดินเลยป้อมอีกแล้ว เขาจะกดผมให้ยับ เขาจะกดผมให้ยับไอ้เหี้ยอยู่ในป้อม
บางครั้งการให้เวลากับชาวบ้านทั่วไป
<laughs> กดผมให้ยับว่ะทุกคนทุกคนว่าไงวะกดผมให้ยับอ่ะไอ้เหี้ยผมแม่งผมไม่ได้ออกป้อมเลยว่ะ เดี๋ยวต้องไปส่งน้องละ นะผมไม่ได้ออกป้อมเลยดูดิ เชี่ยผมไม่ได้ออกป้อมเลยกดเขากดผมยับเกินนะไอ้เชี่ย โอ้ยกดผมยับมากเลยอะโอ้เสียเวลาว่ะปะ เดี๋ยวผมต้องไปส่งน้องละนะไม่ออกมาก็ดูดิกดให้ยับดูดิอยู่ในป้อมอ่ะดูดิอ่ะ นี่เราจะกดผมให้ยับอ่ะ ดูดิ อ่ะ ดูดิ ดูดิ อ้าวเสียเวลาปะจะกดผมให้ยับว่ะ คืองงปะ ไอ้เหี้ยจะกดผมให้ยับอ้าวนี่กูอยากจะร้องไห้ กูอยากจะร้องไห้จริงๆกดกูโคตรยับเลยไอ้เหี้ยกดซะผมออกป้อมไม่ได้เลยอ่ะ เก่งจริงๆ เก่งจริงๆครับพี่เก่งมากเลยโอ้ สุดยอดสุดยอดโอ้ very good เก่งมากเลยครับพี่กดผมให้ยับสุดยอด โอ้นี่นะครับผมนี่คือคนที่เดี๋ยวโปรโมทให้เขาหน่อยนะครับเดี๋ยวโปรโมทให้เขาหน่อยนี่นะครับทุกคนเห็นไหมนี่คือชื่อคนที่ท้าผม1-1มาเม้นด่าผมใน stream ว่าพี่โคตรไก่โคตรเก่งผมขอ1-1หน่อยได้ไหมอยากเจอเก่งแต่ปากนะครับนี่นะครับคือคนนี้เลยนี่นะครับผมโอ้โห เขาเก่งมากเลยครับเขาบอกอะไรรู้ปะเขาพิมพ์ว่าโอ้พี่1-1กับผมป้าพี่กลัวหรอโอ้เดี๋ยวจะกดให้ยับเลย เขาจะกดผมให้ยับเลยครับทุกคนนะผมแม่งแบบโอ้ผมแม่งบอกได้ติดต่อได้ไหม ผมอายมากผมไม่ออกป้อมไม่ได้เลย โอ้ ทุกคนนี่คือ คนที่จะกดผมให้ยับครับผมแบบอยากร้องไห้อ่ะผมเอาเวลาที่จะไปส่งน้องเพื่อมาเล่นกับคนนี้ทุกคนว่าผมควรเอา แป๊บนึงนะ ไม่มีถุงว่ะต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนที่ผมไม่มีถุงนะผมไม่มีถุงว่ะผมขอเอาเสื้อคลุมหัวผมอายไอ้เหี้ยกูอาย กูอายไอ้เหี้ยเขากดกูยับเลยกูอายมากกูอายกูอยากจะร้องไห้ ผมอายว่ะไอ้เหี้ยกดยับจัดไอ้เหี้ยเดินออกต้มไม่ได้เลยกดอายโอ้แล้วผมแล้วรู้ว่าผมแพ้แล้วผมทำไงต่อผมแพ้แล้วผมทำไงรู้ป่ะทุกคนผมอ้างว่าเอ้ยมึงของนำแล้วมึงก็แอคนี่ว่าไอ้เชี่ยผมบอกว่าเขาอะของนำแล้วผมก็แอค เอ้ยไม่ใช่แล้วกูก็แล้วเขาก็แอคดิ โอ้อายไอ้เหี้ยอายจริงๆไอ้เหี้ยเก่งจริงๆกูอายเหี้ยกูอายเอ้ยกูอายเหี้ยกูมีเสื้ออีกตัวนึงไหมไอ้สัตว์กูไม่ไหวละไอ้เชี่ยกูอาย กูอายมากเลยรู้ป่ะโอ้เสื้อตัวเดียวไม่พอนะ กูอายป่ะโอ้ยไอ้เหี้ยเสื้อตัวเดียวไม่พอ2ตัว3ตัวเลยได้ไหมเอา3ตัวเลยได้ไหมกูอายว่ะไอ้เหี้ยกูโคตรอายเลยกูแพ้ กูโคตรอายเลยไอ้เหี้ย อายมากเลยไอ้สัตว์3ตัวนะ จะท้า1-1ใครก็เจียมตัวหน่อยนะครับผมนะ มึงกับกูมันต่างกันแค่แรงก็ต่างกันละไอ้สัตว์ ไปส่งน้องแล้วทุกคนหัดเจียมกะลาหัวมั่งนะจะ1-1กับกูอะนะไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบมึงตบไปทุกทีอะนะครับตอนจะ1-1กับกูอะไปขึ้น supreme ให้ได้ก่อนนะ supreme rank con อย่างมึงอะนะกูเล่น100 ID กูก็ขึ้น100 ID โอเคไปแล้วครับทุกคนนะเจอกันครับ see you again.